ท่านคณะกรรมการสถาบันปรีดีพนมยงค์ ท่านคณาจารย์ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรตินะครับที่ได้มีโอกาสมายืนที่นี่ในวาระสำคัญยิ่ง สำหรับประวัติศาสตร์การเมืองไทยเช่นนี้ นอกจากรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติในทางส่วนตัวแล้ว ในทางส่วนรวมในทางขบวนการต่อสู้ ท่านที่เคารพครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสมายืนพูด ในงานสำคัญเช่นนี้ โดยที่ ได้รับเชิญจาก องค์กร ที่มีคุณค่า ปรากฏชัดในประวัติศาสตร์ นั่นมันหมายความว่าขบวนการต่อสู้ ที่ผมมีส่วนร่วมอยู่ด้วยตลอดเวลากว่าสิบปี ได้ถูกจัดวาง ในเวทีประวัติศาสตร์ เคียงข้างกับ ขบวนการต่อสู้ในแต่ละยุคแต่ละสมัย และ เชื่อมร้อยกับประวัติศาสตร์การอภิวัตน์ สองสี่เจ็ดห้า พวกผมเป็นขบวนการชาวบ้านพวกผมเป็นขบวนการคนบ้านนอกเป็นขบวนการที่ ถูกมองว่าการศึกษาน้อย แต่วันนี้ ผมเป็นคนหนึ่งที่ได้มายืนอยู่ที่นี่ กราบขอบคุณทุกท่านจริงๆครับ ผม ได้ยินจากท่านอาจารย์ชาญวิทย์ก็ฉุกคิดนะครับว่า ยี่สิบสี่ มิถุนายนเมื่อ เก้าสิบ ปีที่แล้ว มันตรงกับวันศุกร์ แล้วปีนี้ ให้บังเอิญก็ตรงกับวันศุกร์พอดี ผม ตั้งใจตื่นตั้งแต่ก่อน หกโมงเช้า เพื่อสัมผัสบรรยากาศย่ำรุ่งของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน แต่พบว่า พลันที่ตื่นขึ้นแล้วติดตามข่าวสาร สังคมไทยกลับโกลาหลอยู่กับกรณีพิมรี่พาย และก็ตั๋วฟุตบอลในงานแดงเดือด ผมก็ได้ ประจักษ์ชัดนะครับ ว่าสังคมเราก็มีลักษณะเป็นพลวัตเช่นนี้ เวลาผ่านไป เก้าสิบ ปี อะไรที่มันเกิดขึ้น ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ต้องเรียนรู้และก็ทำความเข้าใจ ท่านที่เคารพครับผมอาสาขึ้นมาเป็นคนแรกของเวทีเสวนาเนื่องจากว่าผมมีภารกิจต้องเดินทางไปปักใต้ ก็เลย จะทำหน้าที่เสียก่อน คณะผู้จัดงานบอกว่า พี่จับไมค์เดินถือเลยเดินไปได้ทั่วๆคล้ายๆ เท็ด Talk ผมก็ลังเลอยู่เพราะว่าถ้าจับไมค์เดินเกิดเครื่องร้อนยาวแล้วยุ่ง ก็เอาว่า จะขออนุญาตปักหลักเสียที่ตรงนี้นะครับ คณะราษฎร สองสี่เจ็ดห้า ได้ปรากฏ อย่างสง่างามในการเรียนรู้และความทรงจำ ของประชาชนคนไทยและชาวโลก พระท่าน ดอกเตอร์ปรีดีพนมยงค์ ได้รับการยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลก ผลของเหตุการณ์เมื่อย่ำรุ่ง เก้าสิบ ปีที่แล้ว ได้เปลี่ยนแปลงสังคมไทยไปตลอดกาลจนปัจจุบันและตราบอนาคต ไม่ว่ามีใคร จะพยายาม ลากดึงประเทศและสังคมนี้ให้ถอยหลังไปอย่างไรก็ตาม แต่ในท้ายที่สุด ก็ไม่มีใครมีกำลังหรือเรี่ยวแรงพอที่จะลากดึงเอาประเทศนี้ ถอยหลังเกินไปกว่าเส้น ที่คณะราษฎร สองสี่เจ็ดห้า ได้ขีดเอาไว้ ไม่ว่าใครจะมามีอำนาจไม่ว่าจะมีอำนาจโดยวิธีการใดไม่ว่าจะชอบธรรมแค่ไหนไม่ว่าจะต้องฆ่าคนไทยไปกี่ราย ทุกคน ต่างต้องประกาศว่าประเทศนี้ต้องปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยนั่นคือหมุดหมายสำคัญที่คณะราษฎรได้ตอกตรึงไว้ ในประวัติศาสตร์ของแผ่นดินไทยเมื่อ เก้าสิบ ปีที่แล้ว ไม่มีใคร กล้าประกาศนะครับ ว่า ประเทศไทย จะต้องปกครอง ในระบอบอื่น ที่เกิดขึ้น ก่อน เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แม้ว่าในเจตนา จะต้องการหรือไม่ก็ตาม อย่างไรก็ดี คณะผู้อาวุโสเหล่านี้ หาได้เป็นคนกลุ่มแรกไม่ ในการออกมาต่อสู้และเปลี่ยนแปลงสังคมไทย แท้ที่จริงแล้วก่อนหน้านั้น ก็มีคนอีกจำนวนส่วนหนึ่ง ได้พยายามทำสิ่งนี้ แม้จะไม่สำเร็จตามความมุ่งหมาย แต่ก็ได้ก่อประกายไฟ และได้ส่งต่อจิตวิญญาณนี้ ยังคนรุ่นต่อๆไป ผมกำลังพูดถึง เหตุการณ์ ที่เชื้อพระวงศ์ชั้นสูงและข้าราชการจำนวนหนึ่งราว สิบเอ็ด คน เข้าชื่อกันถวายคำแนะนำในหลวงรัชกาลที่ห้า ให้มีการปฏิรูป เปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครอง เพื่อให้ทัดเทียมนานาอารยประเทศนำพาประเทศไทยรอดพ้น จากลัทธิจักรวรรดินิยมในเวลานั้น แม้ว่า ข้อเสนอดังกล่าว จะไม่ได้รับการตอบรับ แต่อย่างน้อยที่สุดคำว่ารัฐธรรมนูญ ก็ได้ปรากฏขึ้นในบรรทัดประวัติศาสตร์ของสังคมไทยอย่างชัดเจน จากเหตุการณ์นั้น และในยุคสมัยเดียวกัน ก็มีสามัญชน ผู้เป็นนักคิดนักเขียนอีกอย่างน้อยสองคน ที่ได้ใช้แรงใจใฝ่ฝันพยายามที่จะผลักดันสังคมไทยไปข้างหน้า เขาคือกสรกุหลาบ และเทียนวัน และนักคิดนักเขียนสองท่านนี้ ได้เป็นปฐมบทแห่งชะตากรรม ของสามัญชน ผู้ผู้บังอาจลุกขึ้นตั้งคำถามต่ออำนาจชนชั้นนำ และผู้บังอาจทายท้าและเรียกร้องความเปลี่ยนแปลงทางสังคมและการเมืองต่ออำนาจของชนชั้นนำ เทียนวัน ถูกจำขังในเรือนจำกสรกุหลาบ ถูกส่งเข้าไป รักษาตัวในโรงพยาบาลโรคจิต นั่นหมายความว่า สามัญชนในประเทศนี้ เมื่อใดก็ตามที่อาจหาญลุกขึ้นมา และตั้งคำถาม เขาก็จะต้องกลายเป็นคนผิดคนโทษ หรือไม่ ก็ต้องกลายเป็นคนบ้า คณะรศร้อยสามสิบ กลุ่มนายทหารชั้นยศนายร้อยเป็นส่วนใหญ่ รวมตัวกัน ต้องการเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง สู่ประชาธิปไตย ชะตากรรมของพวกเขาคือที่จองจำ จนเมื่อบ้านเมืองเกิดการอภิวัตน์ รอยเชื่อมต่อทางประวัติศาสตร์ ก็ทำให้คณะผู้อภิวัตน์หยิบยื่นคืนเอกอิสรภาพให้กับคนเหล่านี้ จุดเริ่มต้นของ สองสี่เจ็ดห้า เกิดขึ้นในอาคารแห่งหนึ่งที่ประเทศฝรั่งเศส โดยนักเรียนไทยโดยข้าราชการไทยกลุ่มหนึ่ง ที่ไปศึกษากันที่นั่นรวมตัวกัน ประสานกับพลังของนายทหารหัวก้าวหน้าในประเทศไทย เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก เกิดขึ้นจากขบวนการนักศึกษาตื่นตัว เรียกร้องรัฐธรรมนูญ และเสียสละเลือดเนื้อและชีวิตต่อต้านเผด็จการ ของสามนายทหาร ในยุคนั้น หก ตุลา หนึ่งเก้า ยังเป็นสายทานของคนในช่วงวัยใกล้เคียงกัน พฤษภาธมิฬสามห้า ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มคนเมือง แสดงพลังรวมตัวกันถูกเรียกวันนั้นว่าเป็นม็อบมือถือ ปฏิเสธการสืบทอดอำนาจรัฐบาลเผด็จการต้องการนายกรัฐมนตรีจากการเลือกตั้ง เมษาพฤษภาห้าสามประชาชนจากทุกภูมิภาคของประเทศ ชาวไร่ชาวนาแรงงานเกษตรกร กลุ่มคนผู้สนับสนุนพรรคการเมือง และเห็นภาพความจริงที่เกิดขึ้นแล้วกลายมาเป็นนักต่อสู้ทางการเมือง รวมตัวกันกลางมหานคร ถูกไล่ยิงไล่ฆ่านอนตายกลางถนน ร่างไร้วิญญาณถูกขน ลับตาหายไปเหลือแต่เพียง ผู้คนจำนวนหนึ่ง มาแสดงความสดใส ล้างถนน ในวันที่ เหตุการณ์ยุติลง คณะราษฎรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือการปรากฏขึ้น ของนักเรียนนักศึกษาในยุคปัจจุบัน ผู้ออกมายืน และตั้งคำถาม กับโครงสร้างอำนาจในสังคมไทย เรียกร้องการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เรียกร้องสังคม ที่ให้ที่ยืนกับคนทุกคนในฐานะมนุษย์อย่างเท่าเทียมกัน ผมย้อนหลังไปตั้งแต่คณะของพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ มาจนถึงคณะราษฎรในยุคปัจจุบัน เพราะผมผมคิดว่าผมเห็นจุดเชื่อมต่อสำคัญบางประการ ที่ทำให้สายธารแห่งการต่อสู้และสายธารแห่งประวัติศาสตร์นี้ ถูกมองเป็นเรื่องเดียวกัน ท่านที่เคารพครับ คณะของพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ กับคณะของน้องๆราษฎรวันนี้ ต่างวัยต่างบทบาทต่างสถานะทางสังคมนะครับ คนเสื้อแดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กับขบวนการนิสิตนักศึกษาเมื่อ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ก็มิได้มี ลักษณะทางกายภาพหรือรูปลักษณ์ทางการเมืองแบบเดียวกัน แต่กลับกลายเป็นว่าคนเหล่านี้ สู้ ในอุดมการณ์เดียวกัน ยืน ในจุดยืนอย่างเดียวกัน และกล้าหาญที่จะเสียสละ เพื่อชัยชนะของประชาชน ในแต่ละยุคแต่ละสมัย เหมือนเหมือนกัน อะไรที่ทำให้ คนต่างยุคต่างวัยต่างสถานะต่างบทบาทต่างอาชีพ ถึงได้ออกมายืน เรียงกัน บนบรรทัดประวัติศาสตร์แบบนี้ ผมคิดว่า สิ่งที่ผมผมพบเห็นและอยากแลกเปลี่ยนมีสองสามเรื่อง ผมคิดว่าแกนกลางสำคัญที่สุดคือองค์ความรู้ ประชาชนในประเทศนี้ ถูกบังคับให้เรียน ถูกกำหนดให้รู้ ตามที่ผู้มีอำนาจหรือชนชั้นนำอยากให้รู้ เขาสอนให้เชื่อแล้วทำให้เชื่อง เป็นเวลาตลอดเวลากว่าหลายสิบปี แต่เมื่อ ผู้คนเข้าถึงองค์ความรู้ และพบว่ามันแตกต่าง พบว่าไม่เหมือน กับกรงครอบทางปัญญา ที่ผู้มีอำนาจได้ประกอบสร้าง การเรียกร้องความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้น คณะของพระองค์เจ้าปฤษฎางค์เป็นคนไทยรุ่นแรก ที่ได้ไปเรียนแล้วก็ทำงานรับราชการยังต่างแดน เป็นทูตอังกฤษเป็นทูตฝรั่งเศส คณะรศร้อยสามสิบเป็นลูกชาวบ้านหลานชาวนากลุ่มแรก ที่ได้เข้าเรียนโรงเรียนนายร้อย เพราะก่อนหน้านี้ เขาเปิดให้ลูกท่านหลานเธอ ลูกขุนน้ำขุนนาง ก็เท่านั้น คณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้า เป็นปัญญาชน ผู้ได้รับทุนอุดหนุนผู้ได้รับโอกาส แล้วก็ใช้สติปัญญานั้น พยายามจะขับเคลื่อนประเทศอย่างสำคัญ มิใหญ่ที่เราจะต้องพูดถึงขบวนการนักศึกษา ในเหตุการณ์เดือนตุลาทั้งหนึ่งหกหนึ่งเก้าเพราะเขาเหล่านั้นเป็นปัญญาชนในสถาบันการศึกษา เป็นผู้มีปัญญาซึ่งเป็นที่หวังในอนาคตของประเทศอยู่แล้ว ผู้คนเมื่อเดือนเมษาพฤษภาห้าสามท่านที่เคารพครับ ผมยืนยันด้วยเกียรติยศศักดิ์ศรีและชีวิตผมว่าพวกเขาไม่ได้ถูกหลอกมา พวกเขาไม่ได้ถูกล้างสมอง พวกเขาไม่ใช่มาเพราะโง่ ที่จะต้องมายืนเผชิญหน้ากับปืนติดลำกล้องยิงไกลจากตึกสูงข่มแต่เขามาเพราะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขามาเพราะเขาเข้าใจว่ามันปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไม่ได้อีกต่อไปเขามาเพราะต้องการให้คนทั้งประเทศรู้ว่า เขาซึ่งอยู่ในไร่ในนา ได้ลุกขึ้นมาแล้ว ได้ออกมาเหยียบยืนบนแผ่นดินในมหานครแล้วอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ ลูกหลานเราในปีหกสามนี้ก็เช่นเดียวกัน เขาออกมาเพราะเขารู้ครับ ไม่ใช่ออกมาเพราะเขาโง่ มืดบอด หรือไม่รู้ นอกเหนือจากองค์ความรู้ท่านที่เคารพครับ จุดร่วมประการต่อมา ผมคิดว่ามันอยู่ที่การได้เห็นโลกเห็นสังคมที่พัฒนา เห็นสังคมที่เขายอมรับในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ เห็นสังคมที่หลักการประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคเท่าเทียมมีค่าและมีความหมายจริง ต่อผู้คนในสังคม คณะของพระองค์เจ้าปฤษฎาง ไปรับราชการต่างแดนนะครับ คณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้าไปเรียนต่างประเทศ นักศึกษาปัญญาชน เมื่อเหตุการณ์เดือนตุลาคม หนึ่งหกหนึ่งเก้า หลายคนเวลานั้น การเดินทางไปต่างประเทศมันกลายเป็นเรื่องง่ายเข้าและหลายคนในเวลานั้นได้มีโอกาสรับการประสิทธิ์ประสาทวิชาจากครูบาอาจารย์ที่สำเร็จการศึกษา จากต่างแดนในโลกศิวิไล ประชาชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ท่านที่เคารพครับ เวลานั้นมีโทรทัศน์ดาวเทียม โลกอินเทอร์เน็ต กระจายขยายตัวไปทั่วทุกมุมของสังคมไทย การส่งต่อและแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารมันทำได้ง่ายสะดวกและชัดเจนมากขึ้นกว่ายุคหลายสิบปีก่อนหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อปี หกสาม ที่ผ่านมาท่านที่เคารพครับ การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีของโลก ได้ทำให้โลกทั้งใบอยู่ในฝ่ามือของคนหนุ่มคนสาวลูกหลานเรา เขาอยากเห็นเขาอยากรู้เขาอยากฟังเขาอยากอ่านเหตุการณ์มุมใดของโลกก็เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสหน้าจอโทรศัพท์เท่านั้น ดังนั้นผมคิดว่าการได้มองเห็นและสัมผัสโลกกว้าง ก็เป็นจุดร่วมสำคัญอีกอย่างหนึ่ง สำหรับการต่อสู้และเปลี่ยนแปลง ที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทย ในประการต่อมาท่านที่เคารพ มันคือการสืบทอดส่งต่อจิตวิญญาณอาถรรพ์ของขบวนการต่อสู้ในแต่ละรุ่น คณะสองสี่เจ็ดห้า จึงต้องกลับไปบอกกับคณะรศหนึ่งร้อยสามสิบ ว่าถ้าไม่มีพวกท่านวันนั้นก็ไม่มีพวกผมในวันนี้ คณะเราปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงยังต้องพูดถึงเหตุการณ์ของคณะพระองค์เจ้าปฤษฎางค์เมื่อร้อยกว่าปีที่ผ่านมา นักเรียนนักศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงหยิบเอา เรื่องราวการต่อสู้และสูญเสียของคนเสื้อแดง มาพูดถึงมาอธิบายใหม่ มาแสดงความเข้าใจและเห็นใจ ผมไม่ได้เข้าใจหรือรับรู้โลกของวิญญาณนะครับ แต่ผมมีความเชื่อโดยส่วนตัว ว่าจิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์ที่ต่อสู้ มันส่งผ่านและมันเชื่อมต่อถึงกันได้ และวันนี้ ผมจึง พูดได้อย่างเต็มคำว่าคณะราษฎรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงเป็นบุคคลกลุ่มเดียวกับคณะราษฎรเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในทางจิตวิญญาณและการเปลี่ยนแปลงสังคมไทย หลายคนบอกว่า ย่ำรุ่ง คืนวันศุกร์เมื่อ เก้าสิบ ปีก่อน มันเป็นเรื่องที่คนกลุ่มหนึ่งนายทหารส่วนหนึ่ง ได้กระทำการชิงสุกก่อนห่าม เปลี่ยนแปลงสังคมทั้งๆที่ยังไม่พร้อม ไม่เหมาะไม่ควร ท่านที่เคารพ เมื่อฝ่ายประชาชนมีจุดร่วมสำคัญในตลอดเส้นทางประวัติศาสตร์ เราย้อนไปดูฝ่ายอำนาจ เขาก็ส่งต่อถึงกัน ในข้อต่อสู้ ที่ใช้กล่าวอ้าง และสกัดกั้นพัฒนาการของสังคมคือการบอกว่าประชาชนยังไม่รู้ ประชาชนยังไม่พร้อม ประชาชนยังไม่ได้รับการศึกษาที่ดีพอ เรื่องนี้เป็นข้อกล่าวอ้าง ตั้งแต่ยุคพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ จนถึงยุค น้องๆราษฎรในปัจจุบัน ผมจึงอยากยืนยันเสียตรงนี้ ว่าบ้านเมืองนี้ มันควรเปลี่ยนแปลง ไปตามวิถีทาง ไปตามธรรมชาติของสังคมมนุษย์ มาแล้วนานแสนนาน แต่ที่มันยังมีปัญหามันยังขัดแย้งมันยังต้องต่อสู้และสุ่มเสี่ยงจะสูญเสียกันอยู่ถึงวันนี้ ไม่ใช่เพราะเมื่อ เก้าสิบ ปีก่อนประประชาชนชิงสุกก่อนห่ามแต่เพราะชนชั้นนำชิงห่ามไม่ยอมสุก คือเลือก และกำหนดที่จะหยุดบ้านเมืองไว้ที่ห่ำห่าม ดิบก็ไม่ใช่ สุกก็ไม่เอา ให้ครึ่งครึ่งกลางกลางห่ำห่ามอยู่อย่างนั้น เป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะต้องบ่มให้สุขไปด้วยกันนี่แหละครับ วันนี้ ยังไม่มีใครบอกได้ครับว่าความขัดแย้งทางการเมืองของสังคมไทยจะจบลงเมื่อไหร่ และจะจบลงอย่างไร แต่ผมแสดงความเชื่อมั่นได้ประการสำคัญ ว่ามันจะจบลงโดยชัยชนะเป็นของประชาชนอย่างแน่นอนเพราะประชาชนไม่มีวันที่จะหยุดต่อสู้ในอุดมการณ์ที่เชื่อมร้อยและส่งต่อถึงกัน เวลาผ่านมาแปดปีสำหรับอำนาจในยุคนี้ ผมว่ามันเป็น โรงหล่อหลอมความคิด ของคนอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับ คือมันสามารถจะทำให้คนที่อาจจะเคยคิดต่างเห็นต่างกันทางการเมืองคนที่อาจจะเคยเชื่อว่ารัฐประหารคือคำตอบหรือทางออกในการแก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองเวลานี้จำนวนไม่น้อยเปลี่ยนความคิด การจะตาสว่างได้ มีเหตุผลพื้นฐานสำคัญเพราะรู้ และเข้าใจ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตาถึงได้สว่าง ดังนั้นแปดปีที่ผ่านมาท่านที่เคารพถ้ามันยังพอมีสิ่งที่จะหยิบเอามาพูดถึงได้บ้าง ผมก็บอกว่า แปดปีที่ผ่านมา มันได้ทำให้ ขนมหวานชนิดหนึ่ง ซึ่งมีหลายสี ขนมหวานชนิดนี้โดยทั่วไปถูกเรียกว่าสลิม เพราะว่ามีหลายสีบัดนี้ขนมหวานชนิดนี้จำนวนไม่น้อย ได้เปลี่ยนเป็นเนื้อในแตงโมแดงสุกปลั่งพร้อมที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงเพราะเข้าใจความจริงของสังคมแล้วเหมือนกัน ในที่นี้ผมไม่ได้หมายถึงเรื่องสีเสื้อนะครับ แต่ผมหมายถึงว่า สีสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลงในหลายสังคมประเทศ เขามักพูดถึงสีนี้ ท่านที่เคารพครับ ปีที่เก้าสิบเอ็ด ปีที่เก้าสิบสอง ของวาระนี้ ผมยังมองไม่ออกว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ที่เชื่อได้อย่างหนึ่งก็คือปีหน้า เราต้องมีรัฐบาลชุดใหม่ จากการเลือกตั้งแล้วก็มารำลึกวาระ เก้าสิบเอ็ด ปี ยี่สิบสี่ มิถุนายน มันน่าสนใจนะครับ ว่ารัฐบาลชุดต่อไปหน้าตาจะเป็นอย่างไร และจะน่าสนใจยิ่งกว่านั้นอีกถ้าหากมีใครหรืออำนาจใดสกัดขัดขวางไม่ให้การเลือกตั้งเกิดขึ้น บางคนบอกว่ามันจะไม่น่าดูแต่ผมบอกว่าลองสิน่าดู ผมคงใช้เวลามา พอสมควรนะครับ และคิดว่าวิทยากรอีกหลายๆท่าน ก็จะได้มาสนทนามาสื่อสารกันต่อไป ผมก็ เป็นชาวบ้านนะครับ ทีนี้ พอมาแล้วก็ได้พูดจา ตามระเบียบวาระครบถ้วน แต่มันจะกลับลงไปถ้าไม่ได้พูดอะไรที่มันยังคาใจอยู่อีกเนี่ย ผมก็ ลำบากใจคือ ผมพูดถึงนักคิดนักเขียนหลายคนนะครับกสรกุหลาบเทียนวันและห้ามไม่พูดถึงท่านผู้นี้ไม่ได้ก็คือ กุหลาบช่อสำคัญอีกช่อหนึ่ง บนบรรทัดประวัติศาสตร์การเมืองไทยคือกุหลาบสายประดิษฐ์ ศรีบูรพาผู้เป็นชื่อของหอประชุมแห่งนี้ นักคิดนักเขียนเหล่านี้ต่อสู้เรียกร้องเพื่อประชาชนมากมาย แต่น่าสนใจว่าไม่ว่าบ้านเมืองจะวิกฤตเพียงใด คนเหล่านี้ไม่เคยเรียกร้องให้ประชาชนใช้ใช้เตาอั้งโล่เพื่อแก้ปัญหา และถ้าเราโหยหาการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง เราก็น่าจะให้ความหมายกับการเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่เพิ่งผ่านมา คือในสนามผู้ว่ากทม ผมเรียนตรงๆนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนเลือกดอกเตอร์ชัชชาติ เพราะบ้านผมอยู่เมืองนนท์ครับ แต่ผมเห็นวิธีทำงาน ผมว่าการเลือกตั้ง มันคือคำตอบ ข้อใหญ่ที่จะนำพาสังคมเดินไปข้างหน้าได้นะครับ ถ้ากติกามันแฟร์ ถ้าประชาชนตัดสินใจร่วมกัน ผมว่าเดินไปข้างหน้าได้การเลือกตั้งกทมนี่แหละครับมันเป็นหมุดหมายที่ให้คนได้ช่วยกันฉุกใจคิด เราอยู่กันในยุคที่ ด้วยความเคารพนะครับ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับงานวาระนี้เกี่ยวกับตัวผมเนี่ย ที่ผมจะพูดเนี่ยคือผมจะบอกว่าเราอยู่ในยุคที่ มีผู้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีแต่มีนายกรัฐมนตรีหน้าด้านที่สุดในพระสุธา จริงๆฮะ คือ ไม่สามารถไล่ให้ออกไปจากอำนาจได้แม้แต่จะใช้หวายลงอาคมผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ดังนั้นก็หวังใจว่าการเลือกตั้งที่จะมาถึงคงจะ นำพา โอกาสของฝ่ายประชาธิปไตยนำพาความเชื่อมั่น ในหลักการที่ถูกต้องกลับมาคืนสู่สังคมไทยอีกครั้งขอแสดงความคารวะ ต่อจิตวิญญาณสองสี่เจ็ดห้าขอแสดงความคารวะต่อทายาทลูกหลาน วงตระกูลของวีรบุรุษในยุคสมัยนั้นทุกคน ถ้าไม่มีพวกท่านในวันนั้น ก็ไม่มีพวกผมในวันนี้เช่นเดียวกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ